สวัสดีครับ พบกับ Galaxy Buds Live จาก Samsung นะครับ นี่คือหูฟัง True Wireless ที่มีดีไซน์แปลกตาที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะ ปกติเนี่ยหูฟังมันจะเป็นแบบ earbuds บ้าง in ear บ้าง หรือแบบมีก้านนะครับ แต่ Galaxy Buds Live เนี่ยดีไซน์คล้ายเมล็ดถั่วนะครับ หรือ code name คือ Bean นั่นเอง ทาง Samsung เขาบอกว่าดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันจะเข้ากับรูหูเป็นอย่างดี แล้วใส่นานๆได้โดยไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ แล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับตลับมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เมื่อเปิดออกมาก็จะเจอกับตัวหูฟังพร้อมไฟ LED สำหรับแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็เป็นพอร์ต Type C ตามมาตรฐาน และรองรับตัว Wireless Charging ด้วยนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยขนาดค่อนข้างเล็กทีเดียวนะครับ แม้ว่าดีไซน์มันจะค่อนข้างแปลกนะครับ มี built-in ไมค์2ตัวนะครับ แล้วก็มี built-in ด้านในอีกตัวหนึ่งสำหรับตัดเสียงรบกวน ซึ่งก็จะเหมือนกับ Buds Plus นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมี speaker อยู่ด้านล่างครับ ซึ่งจะต่างจากหูฟัง True Wireless ทั่วไปนะครับ รวมถึงวิธีการใส่ด้วย ซึ่งก็เวลาเราใส่มันก็เสียงดังกำลังดีนะครับนี่ เมื่อถือพร้อมกันสองข้างก็จะเห็นว่ารูปทรงของมันเนี่ยแปลกจริงๆครับ อันนี้ผมยอมรับเลยนะครับ การเชื่อมต่อก็ทำผ่าน Galaxy Wearable เหมือนกับ Galaxy Buds Plus ทั่วไปนะครับ ก็ใช้งานไม่ยากครับ เพียงเปิดออกมา มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับสำหรับ Samsung ที่รองรับนะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเนี่ย เมื่อ search เจอแล้วก็ทำการเชื่อมต่อปกติเลยครับ ผ่านตัวแอป Galaxy Wearable นะครับ เชื่อมต่อครั้งเดียว ครั้งถัดไปเนี่ยมันจะทำการ Auto Connect ให้เลยนะครับ เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ ภายในก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้สามารถปรับ Equalizer ได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ จะมีทั้งแบบ normal นะครับ มีแบบ bass boost นะครับ แบบ Dynamic นะครับ ตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ สามารถปรับในส่วนของเป็น Gesture นะครับ แบบ เราต้องการสั่งการแบบไหนนี่เราก็เข้ามาตั้งค่าได้เลยนะครับ เช่นเดียวกับAdvanced นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Bixby ด้วยรองรับเหมือนกันนะครับ มี Game Mode ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ว่า latency จะค่อนข้างต่ำอยู่แล้ว แต่ก็มี Game Mode เปิดเพื่อให้กด latency ต่ำลงไปอีกนะครับ หูฟังมีให้เลือก 3 สีนะครับ สีแรกก็คือสีขาวแบบนี้ก็สวยดีนะครับ คล้ายกับรุ่นก่อนหน้า แล้วก็มีสีบรอนซ์ทอง ซึ่งจะเข้ากับ Galaxy Note 20 เป็นอย่างดีนะครับ อีกสีหนึ่งก็คือสีดำครับ เป็นสีดำเงา มันก็ดูดีนะครับ ดูแบบมีภูมิฐานนะครับ เคร่งขรึมเป็นอย่างดี เรื่องของคุณภาพเนี่ยผมได้ฟังคร่าวๆแล้วก็เน้นเบสครับ เบสนี่แบบมาตุ้ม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 เลยนะครับ เรื่องของการตัดเสียง ambient sound ก็ตัดได้ประมาณ 80% นะครับ เรื่องของการคุยก็ชัดเจนครับ เวลาอยู่ในงานผมรับสายแล้วก็คุยนะครับ ก็ทดสอบแล้วก็สอบผ่านนะครับในเรื่องของไมค์สนทนาแล้วก็การตัดเสียงนะครับ เรื่องราคาก็บอกไปแล้วนะครับ 6,990 บาทก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ